ก็มีคนโจมตีผมมาเยอะบอกว่าทอมไม่รู้เรื่องอะไรทอมพูดอะไรมั่วไปหมด เกี่ยวกับเรื่องคนติดโควิดแล้วไม่ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือ ที่โรงพยาบาลสนาม ผมบอกผมไม่ได้พูดด้วยความมั่ว Good morning ครับ ไม่ได้คุยกันมานานแล้วนะ วันนี้ก็อยากมาทบทวนเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับ ในประเทศไทยนะ แล้วก็ทั่วโลกนะ เราก็จะมาพูดเรื่อง fact เรื่อง fact นะครับ ไม่มีน้ำยา ไม่มีการเมือง ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องนะ เอา fact อย่างเดียวก่อน เกี่ยวกับเรื่องโควิดนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ เกี่ยวกับเรื่องที่กำลังกระทบนะครับ คือเศรษฐกิจนะครับ เราจะแก้ไขปัญหายังไง โอเค เรื่องแรกก่อน หนึ่งผมดีใจ ที่เมื่อเช้าเนี่ยนะครับ ได้อ่านข่าวว่ารัฐบาลไทยเนี่ย ได้มีการพิจารณาแล้ว ที่จะพูดความจริงให้คนไทยฟัง เรื่องความจำเป็นสำหรับคนที่ติดโควิดนะครับ แล้วต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล หรือโรงพยาบาลสนาม วันเสาร์ผมก็พูดออกไปแล้วนะครับ กับคุณสุทธิชัยหยุ่น วันอาทิตย์สินะ ก็มีคนโจมตีผมมาเยอะบอกว่าทอมไม่รู้เรื่องอะไร ทอมพูดอะไรมั่วไปหมด เกี่ยวกับเรื่องคนติดโควิดแล้วไม่ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือ ที่โรงพยาบาลสนาม ผมบอกผมไม่ได้พูดด้วยความมั่ว ผมพูดจาก fact fact นั้นคืออะไร การติดโควิดไม่ได้หมายความว่าเป็นใบที่จะแจ้งว่าคุณจะตายนะครับ มันเป็นเพียงบอกว่าร่างกายคุณมีไวรัสเนี้ยนะครับ ที่เข้ามาโจมตีภูมิคุ้มกันของตัวคุณ แล้วโรคเนี้ยถ้ายังไม่รุนแรงคุณรักษาที่บ้านได้ วันนี้รัฐบาลก็ออกมาพูดแล้วว่า ต้องพิจารณาแล้วว่าเออทอมมันพูดถูก ก็แปลว่าอะไรครับ หนึ่ง ถ้าคุณติดโควิดนะครับ แฟกต์เลย สิ่งแรกที่คุณควรจะทำคืออะไร คือลดไข้ให้ได้ ลดไข้ให้ได้ คุณไปอยู่โรงพยาบาลสนาม คุณไปอยู่โรงพยาบาลอะไรก็ได้เนี่ย เขาจะทำให้เหมือนกัน ก็คือต้องลดไข้ให้ได้ กินยาไอบิวโปรเฟนกินยาลดไข้ นะครับ ถ้าสองสามวันแล้วเนี่ยไข้คุณยังไม่ลดลงเนี่ยหรือเพิ่มขึ้นเนี่ย ถึงตอนนั้นอ่ะควรจะพิจารณา ที่ ต้องไปโรงพยาบาลหรือ โรงพยาบาลสนาม สอง ถ้าคุณมีความรู้สึกหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกมีปัญหาเรื่องหายใจแน่นอนครับอันนี้ต้องไปโรงพยาบาล แต่ถ้าคุณติดโควิดนะครับลดไข้เองที่บ้านได้กินน้ำเยอะๆกินน้ำเยอะๆ ก็ self isolate อยู่ที่บ้านได้ สิ่งที่รัฐบาลนี้เขากลัวเนี่ยหรือเขาไม่พิจารณาบอกความจริงกับคนไทยอันแรกเลยเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขา ไม่รู้หรอกว่าคุณรักษาตัวที่บ้านไม่ได้ แต่เหมือนกับทุกอย่างที่รัฐบาลนี้ทำกับประชาชนน่ะ เขามองประชาชนเหมือนกับเด็กอายุสี่ขวบ คือเขาไม่ได้เป็นห่วงหรอกว่าคุณจะรักษาที่บ้านได้หรือไม่ได้เขาเป็นห่วงว่าคุณจะไม่รักษา คือสุดท้ายแล้วเขาอยาก เมื่อคุณติดปุ๊บเนี่ยเอาคุณมาขังอยู่ในคุก โรงพยาบาล หรือโรงหรือโรงพยาบาลสนามเลย เพราะเขาไม่ไว้ใจ ว่าคุณจะยินดี self isolate อยู่ที่บ้านนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด กับการติดโควิด คือ self isolation เพื่ออะไรเพื่อให้คุณไม่เอาโรคของคุณเนี่ยไปติดกับคนอื่น ไม่ใช่ว่าคุณจะมีปัญหาเองนะ เพราะอย่างที่บอกนะครับ เช็คข้อมูลดีๆถ้าคุณติดโควิด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือลดไข้ให้ได้ กับสองถ้าคุณลดไข้ไม่ได้ก็ค่อยไปโรงพยาบาล หรือถ้าคุณหายใจไม่ออกก็ค่อยไปโรงพยาบาลแต่นอกจากนั้นแล้วคุณรักษาที่บ้านได้ครับกินน้ำเยอะๆกินยาไอบิวโปรเฟนแต่สำคัญที่สุดก็คืออะไรต้องกักตัวอยู่ในบ้าน <coughs> เพราะเราอย่างทราบกันว่าโควิดมันติดคนง่าย นี่ก็เป็นการที่รัฐบาลเขาบอกว่าเพราะกลัวว่าคนไทยไม่มีวินัยเป็นไปได้จริงก็ได้ นะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีคนเป็นมีวินัย รู้ว่าคุณต้อง self isolate อยู่ที่บ้าน อย่าไปใกล้ชิดกับคนที่อายุสูงในบ้านคุณก็อยู่ในบ้านได้ และจริงๆแล้วไข้เหนือควรจะลดภายใน สามสี่ วันเลย นะครับ นี่เอาสิ่งแรกก่อนนะก็ดีใจที่รัฐบาลเนี่ย ได้ออกนโยบายหรือคณะจอดนโยบายที่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมพูดตลอด สองกลับมาเรื่อง testing นะเพราะก็เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผมก็พูดหลายทีแล้ว อันนี้ก็ fact นะ หลายที่สนามกอล์ฟนู้นสนามกอล์ฟนี้ออฟฟิศนู้นออฟฟิศนี้ พอรู้ว่ามีคนติดปุ๊บ โอ้โห เอาพนักงานทุกคนออกไป testing กันมาหือมา รีบกันใหญ่เลย ถามคำถามสามคำถามก่อนครับก่อนที่คุณจะไปทำ testing เนี่ย หนึ่ง คุณได้สัมผัสกับคนคนนั้นเลยไหม เพราะการที่คุณไปอยู่ในสถานที่เดียวกับคนที่เขาติดโควิดเนี่ยโอกาสที่คุณจะติดโควิดเนี่ยนะ น้อยกว่าผมจะได้เป็นนายจักรวาลอีกอะหรือผมจะหุ่นดีเหมือนวูดดี้อะน้อยกว่านั้นอีกครับ เพราะเขาก็พิสูจออกมาแล้วว่า ติดโควิดเนี่ย จากการที่โควิดอยู่บนพื้นโต๊ะ อยู่บนเก้าอี้ อยู่บนอะไรเงี้ยหนึ่งในหมื่นหนึ่งในหมื่น นี่คือ fact นี่ไม่ใช่ทอมมามั่ว นี่คือ fact นะ ไม่เคย fact ไม่ใช่ fact นี่คือ fact โอกาสที่คุณจะติดจากโควิดที่อยู่บนพื้นเนี่ยหนึ่งในหมื่น แล้วโควิดจริงๆแล้วพอมันอยู่ในพื้นเนี่ย โอกาสมันจะหายไปภายในไม่เกินชั่วโมงเนี่ย ก็สูงมาก งั้นเพียงแต่คุณไปอยู่ในสถานที่เดียวกับคนที่ติดโควิด โอกาสคุณจะติดโควิดอย่างที่บอกนะ ก็เท่ากับโอกาสผมผอมแล้วหล่อเลยน้อยมาก แต่ถ้าคุณได้สัมผัสอยู่ใกล้ชิดกับคนคนนี้เลย ได้ยืนไม่ห่างกว่าเขามากกว่าหกเมตร ได้จับมือเขา ได้กินอาหารด้วยกันนะครับ ชนแก้วกัน จูบปากกัน กอดกัน อ่ะ อันนี้ควรจะมีความเป็นห่วง แต่ก็ยังไม่ได้เขาคุณต้องวิ่งไปทำ testing เลย เพราะ testing มันไม่ได้ถูก สามพัน บาท เจ็ดพัน บาท เพื่ออะไร เพื่อให้คุณรู้ว่าคุณไม่ติดเหรอ และยังไงอะ test กลับมาวันนี้ลบ มะรืนนี้คุณติดเลยก็ได้ นี่ให้เข้าใจนะครับ การ test โควิดไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ติดโควิด แต่คุณควรจะไป test เมื่อไหร่ ก็เมื่อคุณมีอาการ ตัวร้อน ไอจาม รสชาติ อาหารไม่ธรรมดา อันเนี้ยควรจะไป testing แต่ไปก่อนเลยเพราะคุณตื่นตระหนก เพราะคุณจิตตก เพราะรัฐบาลไม่ให้ข้อมูลที่ดีพอเนี่ย ไม่มีความจำเป็นเลย แต่ถ้าคุณมีอาการเนี่ยควรจะไป แล้วพอคุณไปแล้ว แล้ว test กลับมาว่า บวก ก็กลับไปอย่างที่ผมพูดไง self isolate สิ่งที่สำคัญคือ self isolation กักตัวให้อยู่ให้ได้ เพราะคุณไม่อยากนำเชื้อนี้ไปหาคนอื่น โอ้ คุณทอมพูดบอกว่าโควิดเป็นไข้หวัดใหญ่อย่างนั้นอยู่บ้านได้ อย่าเข้าใจกันผิดนะครับ โควิดคือไข้หวัดใหญ่ แต่ใหญ่มากแค่นั้นเนี่ย มันคือไวรัสอันนึงอะแต่มันใหญ่ แต่มันไม่เขามันไม่หาย ถ้าคุณดูแลตัวเองดีๆ เวลาคุณเป็นไข้ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไร ลดไข้ กินน้ำเยอะๆ แต่สำคัญที่สุดคืออะไร นอน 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 ร่างกายเราเนี่ยนะครับ เป็นเครื่องจักรที่ดีที่สุด เมื่อเราได้โอกาสปิดเครื่องจักรหน่อยนะ ให้มันได้พักผ่อน ให้มันได้ซ่อมแซมตัวเองนะ มันก็จะซ่อมแซมตัวเอง แต่ถ้ามันมีปัญหาจริง เราถึงจะต้องเรียกช่างเข้ามา ช่างอันนี้ก็คือใครคือหมอ แต่ไม่ได้ความว่าทุกอย่างที่เสียในบ้านคุณเนี่ยคุณต้องรีบวิ่งไปหาหมอนะ บางสิ่งบางอย่างเราก็ซ่อมเองได้ คราวนี้มาเรื่องการติดคราวนี้ทำไมคนติดเยอะจังเลยคุณทอม ตกลงมันรุนแรงขึ้นเหรอดูจากแฟกต์สิครับดูจากเลข คนติดเยอะขึ้นไหมติดเยอะขึ้น สองเหตุผล หนึ่ง โควิดที่มาจากอังกฤษเนี่ย มันติดง่ายขึ้นเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังมันติดง่ายขึ้นเพราะอะไรนะ กับสอง กลุ่มที่ติดข่าวนี้เป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า มีตัง ไปไหนมาไหนได้ เราก็ติดกันในกลุ่ม ที่เที่ยวกันอยู่แล้ว ก็นี่กลับมาความสำคัญของการกักตัว เชื้อนี่มันติดง่าย แต่ดูจากคราวนี้นะครับ ตายน้อย หรือจำเป็นที่ต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างรุนแรงเนี่ยก็น้อยลง เพราะอะไรอันนี้คือแฟกต์นะถ้าเทียบกับคราวที่แล้วนะเขาจะให้คนเข้าโรงพยาบาลรุนแรงนะต้องมีเครื่องช่วยหายใจต้องนู่นต้องนี่คราวนี้เห็นไหมครับ ว่าการติดจากโควิด อังกฤษเนี่ย ติดเยอะขึ้น แต่บาดเจ็บ หรือสาหัสน้อยลงเพราะอะไรอ่ะผมใช้ fact fact นะ fact ไวรัสคืออะไรครับไวรัสก็คือสิ่งที่มีชีวิต หน้าที่ของไวรัสเนี่ยให้เข้าใจเดี๋ยวนี้เลยนะอย่ากลัว อย่าเข้าใจผิด หน้าที่ของไวรัสคือ ไม่ได้ทำให้เราตายนะ แต่ทำให้มันเนี่ยอยู่กับเราได้นานๆเพราะอะไรเพราะถ้ามันอยู่กับเรานะ ได้ช่วงสั้นนะใครตายครับ นอกจากเราตายแล้วนะไวรัสก็ตายด้วย งั้นไวรัสไม่มีนโยบายเลย เพราะไวรัสเขามีต้องมี host ต้องมีคนดูแลเขา งั้นถ้าเขาเกิดฆ่าเราเร็วเกินไปเนี่ย เขาก็จะตายไปด้วยดูอย่างอีโบลา ดูอย่างเวสต์ไนล์ ของพวกนี้ ติดปุ๊บตายปั๊บนะอีโบลาเนี่ยก็ทำให้อะไรทำให้อีโบลาเนี่ยกระจายไปทั่วโลกไม่ได้ ก็อยู่ในแต่กลุ่มนั้นของแอฟริกา แต่จะเป็น เอช วัน เอ็น วัน จะเป็น bird flu จะเป็นไข้หวัดธรรมดา ไข้หวัดธรรมดาคือไวรัสนะครับ หรือจะเป็น โควิดคราวนี้ ไวรัสมันค่อยพัฒนา เปลี่ยนโฉมของตัวเองไปเองเพื่ออะไรเพราะมันไม่อยากให้มันเรารุนแรงแต่มันอยากอยู่กับเรานานๆงั้น variant ของอังกฤษคราวนี้ จากวันแรกมาถึงวันนี้ มันติดง่ายขึ้นเพราะอะไรเพราะมันทำให้เราตายยากขึ้น นี่คือหน้าที่ของไวรัส อันนี้ต้องเข้าใจนะครับ อังกฤษคราวนี้ติดง่ายขึ้นแต่ตายยากขึ้นเพราะอะไรเพราะเป็นหน้าที่ของไวรัสที่ไม่ทำให้เราตายแต่ทำให้เราเนี่ย มีบ้านให้มันอยู่นะ แล้วมันก็จะไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าวันหนึ่งเนี่ย มันก็จะแปลงตัวไปซะจนมันอยู่กับเราไปตลอดเลย คุณทอมพูดอย่างนี้ได้ยังไง พูดได้ดิครับ เพราะมันมี example ให้เห็นเลย ร้อยปีที่แล้วเรามีสิ่งที่เรียกว่า Spanish flu Spanish flu ไป Google ดูเลยนะ หรือ เอช วัน เอ็น วัน คนตายเป็นร้อยล้านนะไม่คนตายเป็นล้านนะ คนตายเป็นร้อยล้าน ถามว่าวันนี้ Spanish flu ยังอยู่กับเราไหม ร้อยปีแล้วนะ ยังอยู่ครับ แต่มันก็แปลงจาก Spanish flu ที่แรง กลายเป็น เอช วัน เอ็น วัน หรือ common cold หรือ common flu นะมันแปลงภายในร้อยปีเนี่ย Spanish flu ไม่เคยหายไปนะ เอช วัน เอ็น วัน ยังอยู่กับเรานะ แต่อะไรเห็นไหมครับ เดี๋ยวนี้คนติดไข้หวัดใหญ่เนี่ยเป็นล้านนะ คนติดไข้หวัดใหญ่เป็นล้าน แต่เรารักษาแล้วเราดูแลกันได้ไหม ดูแลกันได้ เพราะไวรัสนี้มันไม่อยากฆ่าเรา แต่มันอยากอยู่กับเรา งั้นอย่าเพิ่งไปตื่นตระหนก ข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งคือเราต้องเลิกคิดกันสักทีแล้ว ว่าโควิดจะหายไปจากโลกนี้ เหมือนกับ Spanish flu เลย มันก็ไม่หายไป เหมือนกับเอดส์เลย มันก็ไม่หายไป แต่มันแปลงตัว เพื่อให้มันอยู่กับเราหรือเราอยู่กับมันเนี่ย ได้มากกว่า นี่คือ fact นี่คือข้อมูล วัคซีนช่วยไหม ช่วย แต่วัคซีนไม่ใช่คำตอบ วัคซีนไม่ได้บอกว่าสุดท้ายแล้วคุณฉีดแล้วคุณจะไม่ติด หรือคุณฉีดแล้วคุณจะหาย มันเป็นเพียงอาวุธป้องกันอีกอันหนึ่งสำหรับคุณ ควรจะฉีดไหม ถ้าไม่คิดมากก็ฉีดไป ก็เหมือนกับซื้อประกันภัยอะนะครับ ก็ฝากแฟกต์กันแค่นี้หน่อยนะ อย่าตื่นตระหนกอย่ากลัว มีอะไรถ้ามีข้อมูลไม่ครบเนี่ยก็ไป Google เสีย หรือติดต่อผมมาก็ได้ การติดโควิดไม่ใช่เป็นการออกบิลว่าคุณจะต้องตาย ถ้าคุณตั้งสตินะครับ เข้าใจโรคอันนี้ คุณก็จะอยู่กับมันได้ เพราะเราต้องตัดสินใจวันนี้แล้วนะครับ โควิดเป็นโรคใหม่ที่เราต้องอยู่กับมันไป forever เลย forever ครับ มันจะจาง มันจะแปลง มันจะอะไรเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเราต้องอยู่กับมัน ก็หัดอยู่กับมันให้ได้กันแล้วกัน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ